กับผมนักเรียนนายร้อยเทพธิวารัตนกูลชั้นปีที่สามตอนไซเบอร์ที่สองครับ ทัศนสัญญาณผู้นำอากาศยานเฮลิคอปเตอร์การปฏิบัติมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ท่าการแสดงตนและให้เข้ามา สอง ท่าเคลื่อนที่เข้ามาอย่างช้าๆ สาม ท่าเคลื่อนที่ไปทางซ้าย สี่ ท่าเคลื่อนที่ไปทางขวา ห้า ท่าเคลื่อนที่ถอยหลัง หก ท่าหมุนตัวทางขวา เจ็ด ท่าหมุนตัวทางซ้าย แปด ท่าลอยตัวอยู่กับที่ เก้า ท่าเคลื่อนที่ลงอย่างช้าๆ สิบ ท่าวางตัว
มาก็อยู่ในห้อง
สิบเอ็ด ท่าดับเครื่อง
มันนี่มาที่แถวเนี้ยมันไม่มา
สิบสอง ท่ายกตัว สิบสาม ท่าตอบรับ สิบสี่ ท่าไม่ตอบรับ ขอบคุณครับ